MedCMU Podcast. Fung for Health.
สวัสดีค่ะ ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนี่คือฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อีกหนึ่งสื่อนะคะที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้เรื่องราวของสุขภาพเข้าถึงทุกคนได้หลากหลายช่องทางขึ้นค่ะ โดยที่จะมีอาจารย์หมอในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพให้พวกเราฟังค่ะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาพูดคุยถึงเรื่องโรคยอดฮิตที่เราพบได้บ่อยๆนะคะในช่วงหน้าฝน ซึ่งกรมอุตุเองนะคะก็ประกาศออกมาแล้วว่าประเทศไทยของเรานะคะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับช่วงฤดูฝนอากาศก็เริ่มเย็นลงค่ะมีความชื้นสูงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมากมายเลยนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้โรคหลายชนิดเนี่ยก็แพร่ระบาดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นค่ะโรคสำคัญที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้จะมีโรคอะไรบ้างนะคะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์หมอแล้วนะคะขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุชาติมาธนะสารวุฒิอาจารย์พิเศษภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์หมอคะวันนี้นะคะเรามาพูดคุยถึงเรื่องโรคฮิตที่จะมาในหน้าฝน
เนี่ย ครับผม
วนกลับมาอีกปีนึงแล้วค่ะ
ครับ
โรคสำคัญอะไรบ้างคะที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ครับผมพูดถึง หน้าฝนหรือฤดูฝนเนี่ยแน่นอนเมื่ออุณหภูมิใช่ไหมครับถ้าประเทศไทยเราก็มีละหนาว
ค่ะ
ร้อนฝนใช่ไหม
ร้อน ค่ะ
มันจะมาฝนหนาวร้อน
ใช่ค่ะอาจารย์
ฝนหนาวร้อนนะครับจากนั้นเลยจากหน้าฝนไปนี้ก็จะกลายเป็นหน้าหนาว
หนาว
นะก็ถึงค่อยหน้าร้อนเราเพิ่งออกมาจากหน้าร้อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็พอเข้ามาสู่หน้าฝนเนี่ยก็เริ่มเดือนพฤษภาคมจะเริ่มตกใช่ไหมครับ
ค่ะ
และอากาศร้อนมันก็จะไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่หรอกอุณหภูมิจะค่อนข้างสูงอยู่แต่ตอนนี้มันจะมีฝนเข้ามาด้วย
ทั้งร้อนอยู่แล้วก็มีฝนด้วยค่ะ
ร้อนและมีฝนด้วย นี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร้อนชื้นนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของประเทศเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นร้อนชื้นปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะเริ่มตกมาเนี่ยพูดถึงกระบวนการน้ำก็จะขังไปตามที่ต่างๆแล้วอุณหภูมิที่สูงด้วยเนี่ย ก็จะเอื้อต่อการเกิดอะไรล่ะครับแมลง
อื ม
แมลงใช่ไหมหรือสิ่งสกปรกต่างๆใช่ไหมหรือเชื้อโรคจะอยู่ในที่อุ่นอบอุ่นคือมันไม่ร้อนมากไงมันร้อนลดลงมาละมันจะเข้าถ้าพูดง่ายๆคือมันอยู่ในระยะที่อบอุ่นเพราะฉะนั้นเชื้อโรคต่างๆเนี่ยจะเหมาะที่จะมันจะเติบโตมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูร้อนมันโดนความร้อนมากมันแห้งตายไง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฤดูหนาวเชื้อโรคมันก็โตช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้อุณหภูมิก็กำลังดี
ค่ะ
ความชื้นก็กำลังดีเพราะฉะนั้นโรคจะมาเยอะแล้วก็มีแมลงมีอะไรต่างๆเติบโตค่อนข้างเร็วแมลงต่างๆฝูงยุงต่างๆมันจะโตเร็วมากเพราะฉะนั้นก็จะมียุงเยอะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับโรคอันแรกที่เกิดขึ้นมาที่เราต้องระวังก็คือโรคที่เกิดจากยุงนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวนี้นี่มันมีเยอะนะครับอย่างที่เราเห็นนะถ้าเป็น เมื่อก่อนเราเรียนกันตอนสมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยเราก็กลัวอย่างเดียวคือกลัวยุงลาย
ค่ะใช่ค่ะ
กับยุงก้นปล่องใช่ไหมครับยุงลายนำโรคไข้เลือดออก
ค่ะ
ก็ไข้เลือดออกกันไปแต่นี่ก็ เฉพาะฤดูเมื่อก่อนก็เฉพาะฤดูฝนแต่เดี๋ยวนี้ไข้เลือดออกก็จะมามากฤดูฝนนั่นเองแต่มากันทั้งปี
ค่ะ ก็มาทั้งปีมีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออกทั้งปี
ถูกต้อง ได้ทั้งปี และเดี๋ยวนี้ยุงลายยังมีแถมโรคอีกก็คือชิกุนกุนย่า ก็เป็นไข้ก็คล้ายๆกับไข้เลือดออกอะแต่ว่ามันมีมันไม่ใช่เลือดออกแต่ว่าเป็นแค่ผื่นตาแดงปวดกล้ามเนื้อไข้สูงนะอันนี้จะปวดตามกล้ามเนื้อมากบางทีเขาก็เรียกว่าโรคปวดกล้ามเนื้อสรุปคือโรคจากยุงลายนั่นแหละต้องระวังใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะคิดแค่นุ่งยุงก้นปล่องก็อยู่แถวแถวชายแดนใช่ไหมทำให้เกิดโรคมาลาเรียต่างๆถ้าอยู่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ค่อยเจอยุงก้นปล่องเท่าไหร่ก็เลียแต่ยุงรำคาญเมื่อก่อนเราคิดว่ายุงรำคาญไม่มีปัญหา
ยุงอะไรนะคะอาจารย์หมอ
ยุงรำคาญยุงตัวดำๆอ่ะ
ยุงรำคาญ
เราเรียกว่ายุงรำคาญยุงอื่นๆที่ไม่ใช่ยุงลายเรียกยุงดำนั่นแหละเราคิดว่ามันแค่มากัดให้เรารำคาญไง
ตัวมัน อ๋อค่ะ
เราก็เลยเรียกว่ายุงรำคาญใช่ไหมแต่จริงไม่ใช่ยุงพวกนี้นำไข้สมองอักเสบครับ
ค่ะอาจารย์หมอคะ ไข้สมองอักเสบ
ไข้ ถูกต้องครับไข้สมองอักเสบซึ่งก็ถ้าติดเชื้อไข้สมองอักเสบขึ้นมาปุ๊บนี่ก็1 ใน 3จะตาย1 ใน 3พิการ
โอ้โฮ
จะรอดประมาณ1รอดแบบดีๆก็ประมาณ1 ใน 3เท่านั้นใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งในประเทศที่มีการปศุสัตว์ที่เลี้ยงหมูเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อพวกนี้
อ๋อ
เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันอยู่แถวๆที่เขาเลี้ยงหมูเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไข้เลือดไข้สมองอักเสบได้สูงพวกนี้มีวัคซีนครับไม่มีวัคซีนโชคดีไข้สมองอักเสบมีวัคซีนนะครับแต่ไข้เลือดออกยังไม่มีนะตอนนี้เรายังคิดค้นมาหลายสิบปียังไม่ออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาลาเรียก็ยังไม่มีเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือ
ยังไม่มีวัคซีน
ไข้สมองอักเสบต้องฉีดวัคซีนให้เด็กฉีดวัคซีนนะครับไปหาหมอเท่านั้นเองแล้วก็มาทุกทั้งวันน่ะยุงลายมากลางวันยุงรำคาญมากลางคืน
ค่ะ อืม
สรุปแล้วทั้งวันกลางคืนถ้าโดนยุงกัดก็เรียบร้อยหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยการ ให้อยู่ในมุ้งอะไรทำนองแล้วก็ทำไงฮะกำจัด
อืม แหล่งต่างๆในบ้าน
ถูกต้องฝนตกลงมาแล้วมัน
ค่ะ
ยุงจะมาไข่กลายเป็นลูกน้ำต่างๆเราต้องกำจัดอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำตลอดนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ยังดีนะมีเมื่อก่อนยุงกำจัดกันลำบากเดี๋ยวนี้มีตียุงเนาะ
แป๊บ
แฟบแฟบเลย
เอาไว้ช็อตยุงนะคะอาจารย์หมอคะ
เอาช็อตยุงก็ดีหน่อยนะ
เรารู้แล้วค่ะว่ายุงเนี่ยเป็นสัตว์ตัวร้ายเลยที่ทำให้เกิดโรคได้เยอะมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับและ
ยิ่งเด็กเล็กอะค่ะอาจารย์หมอคะ
ถูกต้องเด็กเล็กนี่จะทนไม่ค่อยได้แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องครับเครื่องจับยุง
ค่ะ
เครื่องจับยุงที่มันมีแสง
แสงสีฟ้าๆใช่ไหมคะอาจารย์หมอ
สีฟ้าเป็นอุลตราไวโอเลตดึงยุงเข้ามาแล้วก็มันจับอันนั้นก็เป็นช่วยได้เยอะเพราะฉะนั้นปัญหาของยุงนี่จะปัญหาน้อยลงที่บ้านผมว่านะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ไข้เลือดออกอะไรต่างๆส่วนใหญ่ติดที่ไหนรู้ไหม
อืม
โรงเรียน
ที่โรงเรียน
ถูกต้อง
ซึ่งเด็กก็ไปทุกวันถ้าพูดถึงสถานการณ์ปกตินะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ช่วงนี้ก็โอเค
อาจารย์หมอคะเด็กไปโรงเรียน
ช่วงนี้ไม่ได้ไปก็อาจจะปัญหาปีนี้อาจจะลดลงไปนะครับไข้เลือดออกนี้จริงๆเพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องคุณพ่อคุณแม่หรือต่างๆก็ต้องอย่าไว้วางใจถ้าเกิดลูกไปเรียนหนังสือเนี่ยที่โรงเรียนนี่จะเป็นแหล่งติดเชื้อหลายอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือโรคที่เกิดจากยุงเนี่ยไข้เลือดออกเนี่ยเราเจอกันเยอะงั้นแหล่งน้ำขังต่างๆเราต้องคอยดูแลเหมือนกันที่โรงเรียนเนาะ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือโรคติดเชื้อทางเดินอาหารโรคติดเชื้อทางเดินอาหารหน้าร้อนก็มามันมาทุกฤดูนะครับหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวมาหมดนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเด็กคือมันเข้ามาทางปากแล้วก็เป็นหวัดเนี่ยหน้าฝนก็ติดหวัดได้ง่ายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหวัดไอจามต่างๆเนี่ยก็เชื้อไวรัสก็ทำให้เกิดติดเชื้อก็มันมีฮะโรตาไวรัสอย่างเงี้ย
อ
เด็กกินื
ม
เด็กโดนเชื้อจากไอจามจากอาหารก็สามารถที่จะ ทำให้ไข้สูงขึ้นไส้อาเจียน ท้องเสียต่างๆได้
ค่ะ
นะครับ พวกแบคทีเรียพวกไทฟอยด์พวกไทฟอยด์ซัลโมเนลล่าชิเกลล่าคือพวกบิด
ค่ะโอ้
พวกนี้ได้หมดอะนะครับก็เพราะว่าอุณหภูมิยังสูงอยู่นั่นเองก็บูดง่ายอยู่
ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าอากาศยังร้อนอยู่แม้ว่าจะมีฝน
อาหารยังบูดง่ายนะ ถูกต้อง ถูกต้อง
อาหารก็บูดเสียง่ายนะคะ
บูดเสียง่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ต้องก็ยังอยู่คล้ายๆร้อนอยู่แต่แถมน้ำเข้ามาเท่านั้นเอง และแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือมือเท้าปาก
อืม โรคยอดฮิตเหมือนกันนะคะอาจารย์หมอคะ
นะมือเท้าปากนี่ก็จะมักจะติดจากโรงเรียนอีกแล้วคือมีคนเด็กคนหนึ่งเป็นก็ติดกันหมด
อืมอืมค่ะ
นะแต่ว่า ก็ไม่ถึงกับตายว่างั้นเถอะนะไม่ถึงกับตายไม่รุนแรงถึงแบบสร้างความทรมานให้เด็กเนาะกินไม่ค่อยได้มีไข้นิดหน่อยต่างๆนอกนั้นรักษาตามอาการไม่กี่วันก็หายครับอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ดีขึ้นละนะส่วนใหญ่พวกนี้ก็ติดเนี่ยคือมืออะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เลยก็เล่นกันคนนี้ป้ายคนนี้มือใส่ปากแล้วป้ายคนนั้นคนนี้แบ่งเชื้อกัน <laughs> แบ่งเชื้อกัน
ก็มีโอกาสที่เด็กคนหนึ่งเป็นในห้อง เด็กคนอื่นก็จะเป็นตามๆมานะคะอาจารย์หมอคะ
ถูกต้องครับเพราะนั้นก็ถ้าเป็นมือเท้าปากก็มักจะต้องปิดโรงเรียนเพื่อป้องกันนะครับแต่บางทีเด็กเล็กๆเนี่ยเชื้อโรคพวกนี้มันออกมากับอุจจาระครับบางทีเด็กเล็กๆก็
ค่ะ
คุมอุจจาระไม่ค่อยได้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ่ายออกมาอย่างเงี้ยคนทำความสะอาดเรื่องต่างครูหรือว่าพี่เลี้ยงต่างๆ ก็ต้องระมัดระวัง
ในการสัมผัสเหมือนกันนะคะ
ในการสัมผัสถ้าสัมผัสแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดต่างๆทีนี้มันก็เป็นยุคที่เราปรับเปลี่ยนเนาะ
อื ม ค่ะ
มันก็เริ่มเนี่ยจากโควิดมาเนี่ยเราก็เริ่มใส่แมส
ใช่ค่ะ
ใส่แอลกอฮอล์ล้างมือก็จริงๆมันไม่ใช่เพื่อป้องกันแค่โควิดนะมันป้องกันโรคนี้ไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตอย่างหนึ่งคือ ช่วงที่โควิดมาเนี่ยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ
ค่ะ
ทางเดินอาหารอะไรก็ลดลงไปด้วย
หลายๆโรคลดลง
ใช่ครับลดลงไปด้วย
คนไม่ค่อยเจ็บป่วยเป็นโรคยอดฮิตที่อาจารย์พูดถึงมานี้นะคะ
ถูกต้องเริ่มลดลงเริ่มลดลงแต่ก็ยังมีคนเป็นอยู่
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เป็นห่วงก็มีเด็กกับผู้สูงอายุนั่นแหละเพราะว่าแนวโน้มของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเนาะ
อื ม ค่ะ
นะสำหรับเด็กก็ทั้งเหมือนกันก็คือผู้ใหญ่คนแก่ก็เหมือนกับเด็ก ก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตก็จะค่อนข้างง่ายความภูมิคุ้มกันเขาไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
นะฮะแต่ว่าโควิดนี่ยาวัคซีนโควิดเนี่ยเอาให้ผู้ใหญ่เท่านั้น
ค่ะเด็กยัง
เด็กห้ามฉีดครับยังถือว่าไม่ปลอดภัยที่จะให้เด็กฉีดนะครับเด็กเพราะฉะนั้นคนสูงอายุนี่เป็นอันแรกเลยที่ต้องรีบพาเข้าไปฉีด
ค่ะอืม ต้องรีบพาไปฉีดนะคะ
เพราะถ้าป่วยขึ้นมาอาการจะหนักนะครับนะต่อมาก็คือโรคทางเดินหายใจ
ค่ะ เจ็บป่วยจากโรคทางเดินหายใจนะคะเข้าหน้าฝนมา
ใช่ครับเขาเพราะว่ามันเป็นหวัดนั่นเองอ่ะคือพวกเดียวกันนะก็จะมีมันยังร้อนไง
ค่ะ ค่ะ
ร้อนอยู่แล้วก็มี เชื้อโรคขึ้นง่ายนะครับเป็นหวัดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A B C พวก RSV เยอะไปหมดแต่เดี๋ยวนี้โรคมันเยอะนะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะปอดบวม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพวกนี้ก็เริ่มมีวัคซีนช่วยละ
อื
นะถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่สูงอายุอยากจะป้องกันก็ฉีดวัคซีนได้นะครับนะ
ม ค่ะ
โควิด -19 ก็ถือว่าเป็น โรคทางเดินหายใจอย่างหนึ่งเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
ป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนแล้วก็
ค่ะ
ใส่แมสนะ
ใส่แมสล้างมือนะคะ
ล้างมือพกแอลกอฮอล์ติดตัวอย่างเงี้ยนะครับน้อง
ค่ะ ก็อย่างที่ได้ยินมาคุณหมอหลายท่านท่านบอกว่าจากที่ทุกปีต้องมีคนป่วยเยอะมากจากไข้หวัด
อืม
มาหาหมอรักษาตัว
อืม
ภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอสวมแมสกันมากขึ้นก็ทำให้จำนวนผู้ป่วยที่มาหาหมอ
เออ ลดลง ครับ
ลดลง
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือการสวมแมสเนี่ยช่วยป้องกันได้
ป้องกันได้ทุกอย่าง ทุกโรค
ไม่ใช่แค่โรคโควิด -19 ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็พกแอลกอฮอล์อย่างว่ามีอะไรเราไปไหนบางทีเราไปถือเนี่ยแหล่งที่เราจะติดเชื้อง่ายที่สุดของโควิดหรือว่าโรคพวกเนี้ยคือที่ไหนล่ะครับลูกบิดอย่างเงี้ย
ลูกบิดประต
เออูลูกบิดประตูราวบันไดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจำเป็นจะไม่ให้ไม่จับเลยก็คงไม่ได้เนาะแล้วเราจับเสร็จแล้วก็ทำไงล่ะครับก็พ่นแอลกอฮอล์เช็ดแอลกอฮอล์ซะแค่นั้นเอง
ราวบันได ค่ะอาจารย์หมอค่ะ ค่ะ โควิดนี้อยู่กับเราหลายฤดูแล้วเหมือนกันค่ะอาจารย์หมอคะ
น่าจะอยู่เป็นปีอ่ะ
อยู่อีกเจอทั้งร้อนหนาวฝนก็ยังอยู่กับเรานะคะโรคโควิดแต่การดูแลตัวเองที่ดีที่สุดก็คือตอนเนี้ยถ้ามีโอกาสฉีดวัคซีน
ใช่ครับ ใช่
ฉีดวัคซีน
ใช่
สวมแมส
สวมแมส
ล้างมือก็คือยังไม่ประมาทค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
หลายท่านที่ได้รับวัคซีนแล้วก็ยังมี
ต้องป้องกันอยู่ดี
ป้องกันตัวเองเหมือนเดิม
คือจริงๆแล้ววัคซีนมันไม่ได้100%ความหมายความว่าไม่100%หมายความว่าจากงานวิจัยเนี่ยชัดเจนนะครับว่าวัคซีนเนี่ยไม่ว่าพันธุ์ไหนก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
สามารถป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยหนักได้100%
ค่ะ
ที่มันต้องใส่ลงปอดเชื้อลงปอดต้องไปใส่ท่อหายใจต้องอะไรต่างป้องกันได้100%
อ๋อ อื
แต่วิจัยนะแต่ว่าไม่ได้ป้องกันติดเชื้อ
ม ค่ะ
100% แต่ถ้าติดจะเป็นไม่รุนแรง
อืมลดความรุนแรงลง
ลดความรุนแรงลงเพราะฉะนั้นที่เรากลัวคือที่เรากลัว
ค่ะ
โควิด-19 เพราะอะไรเรากลัวเพราะว่ามันเขาบอกว่าลงปอดแล้วแย่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆของเรานั้นแต่ถ้ามันฉีดวัคซีนแล้วป้องกันลงปอดได้มันก็โอเคใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ปัญหามันค้างนิดนึงก็คือว่ามันอาจจะไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ
ค่ะ
แต่ติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการหรือมีอาการเล็กน้อยแต่สามารถที่จะแพร่ให้คนอื่นได้
ค่ะ ค่ะ
และก็ที่น่ากลัวก็คือว่าคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยไม่มีอาการก็เยอะ
ค่ะ
นะ
อาจารย์หมอคะถ้ากลับมาในเรื่องโรคที่จะมาในหน้าฝนโรคต่อไปค่ะ
คือโรคตาแดง
ค่ะ
ตาแดงก็เจอในช่วงนี้บ่อยเหมือนกันก็จริงๆก็แบบเดียวกันครับติดจากอะไรอ่ะมือสัมผัสนั่นแหละก็เป็นตาแดงกันก็มือจับจับจับแล้วก็ขยี้ตากันจากคนไข้คนป่วยคนนั้นมาโดนคนนี้มาโดน
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ติดจากอะไรอ่ะแมลง
ค่ะ
แมลงอะไรชอบมาตอมตาเราล่ะครับ
แมงว
ถูกีต้องนั่นน่ะไม่รู้มันทำไมชอบตอมที่ตาก็ไม่รู้นะใช่ไหมแมลงมันเยอะมันก็จะไปตอมเอาเชื้อโรคมาจากคนนั้นคนนี้แล้วมาติดให้เราได้ตรงช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะอ๋อ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ฤดูอื่นมันแมลงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโรคตาแดงก็เป็นอันหนึ่งที่ระบาดกันเยอะ
อืม
นะครับ ก็ป้องกันง่ายๆเหมือนกันก็คือล้างมืออย่าไปโดนตาทำนองนั้นเนาะถ้าไป แบบเดียวโควิดนั่นนะครับ
ค่ะ
ล้างมือเคยเช็ดแอลกอฮอล์ซะก็พอนะช่วยกันได้นะครับ แล้วก็โรคจากอะไรอีกอ่ะเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องว่าน้ำเนาะก็โรคที่อีกอย่างหนึ่งที่เกิดจากการลุยน้ำเพราะน้ำมันท่วมไง
ค่ะ ค่ะฝนตกน้ำท่วมไปลุยน้ำ
น้ำมันท่วม ฝนตกน้ำท่วมไปลุยน้ำเท้าเฉอะแฉะก็จะกลายเป็นเชื้อราถูกต้องครับเชื้อ
เชื้อรา เชื้อราบนผิวหนังเหรอคะอาจารย์คะอืม
ที่ผิวหนังบนเท้าอะไรต่างๆง่ามเท้าอะไรต่างๆของน้องเนี้ย อันนี้ก็เป็นเชื้อราหนึ่งคือเชื้อรานะครับซึ่งจะคันเป็นหนังเปื่อยอะไรต่างๆของน้องนั้นก็ทาชาก็ช่วยได้เนาะรักษาความสะอาดเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืมสร้างความรำคาญนะคะถึงจะไม่
สร้างความรำคาญ
ได้อันตรายรุนแรงใช่ไหมคะ
มีกลิ่นเหม็นทำลายความมั่นใจ
อา
ต่างๆนั้นนะคันรำคาญนะครับก็เราเกาๆเดี๋ยวไปติดที่อื่นเนี่ยติดตัวได้เหมือนกันลามได้นะครับเถอะฮะ
อ๋อ ลามได้อีกนะคะ
พวกนี้ก็ ถ้าเกิดแช่ไปลุยน้ำต่างๆก็ต้องซับให้แห้ง
ซับให้แห้งล้างให้สะอาด
ถูกต้องล้างสะอาดซับให้แห้งก็ช่วยได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าการลุยน้ำก็นำมาอีกโรคหนึ่งครับชาวบ้านเขาคนที่จะเป็นเนี่ยมักจะเป็นชาวบ้านแถวชนบทพอลุยกันก็ลุยกันเยอะเนาะบนในนาในต่างๆเนี่ย
ค่ะ อ๋ออาชีพเกษตรกร
ถูกต้อง
โรคฉี่หนู
ถูกต้อง
อืม <chuckles> ค่ะ
<laughs> โรคฉี่หนูถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็มีปัญหาเกษตรกรอย่างที่พูดแล้วนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียส่วนเชื้อแบคทีเรียพวกนี้มันก็มากับสัตว์ที่เป็นเลี้ยงลูกด้วยนม
ค่ะ
นะครับเช่นหนูแล้วพวก
อืม ค่ะ
โรคฉี่หนูไงหนูสุนัขแมวหมูได้หมดครับคือเชื้อโรคมันเข้ามาแล้วก็พอติดปุ๊บมันก็จะฉี่ ออกมากับปัสสาวะนั่นเองแล้วก็พอมีน้ำปุ๊บมันก็จะกระจายไปในตามน้ำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระจายไปน้ำพอคนไปลุยน้ำปุ๊บเชื้อโรคก็จะ สัมผัสกับคนที่ไปลุยน้ำก็จะ เข้าไปในร่างกายเราใช่ไหมฮะ ก็ทำให้เกิดโรคฉี่หนูนะครับก็เป็นมีไข้ปวดกล้ามเนื้อตัวเหลืองตาเหลืองพวกนี้ถ้าเป็นขึ้นมารุนแรงได้นะครับถึงขั้นไตวาย
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ปอดอักเสบได้ตับวายได้ก็ถ้าเป็นขึ้นมาแต่อย่าปวดกล้ามเนื้อมากนะปวดกล้ามเนื้อเฉพาะยิ่งน่องนะครับมีไข้สูงอย่างว่าแล้วก็รีบพาไปโรงพยาบาลก็รักษาพอรักษาได้ไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทิ้งไว้นานมันก็อาจจะรุนแรงนะครับสรุปก็เรื่องของแช่น้ำก็จะมีโรคฉี่หนูกับเรื่องของอันเชื้อราสองอย่างนี้นะครับที่ต้องระมัดระวัง
เชื้อราค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้อีก
อาสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
สุดท้ายละอันนี้ไม่ใช่โรคอะครับ
อันนี้ไม่ใช่โรค
ไม่ใช่โรคจะว่าโรคก็ไม่เชิงแต่เป็นอุบัติภัย
อุบัติภัยเหรอคะ
อุบัติเหตุจะเรียกอุบัติเหตุก็ได้อุบัติภัยก็คือภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มากับน้ำเช่นอะไรครับเอาง่ายๆคือถ้าน้ำมานั่งเยอะก็อาจจะล้มหกล้มหัวฟาด
อา อ๋อแบบ มีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุ
<laughs> ใช่ใช่
ในช่วงฤดูฝน
ถูกต้อง
ก็คือน้ำลื่นจากน้ำน้ำขังนิดหน่อย
ลื่น อ่า ถูกต้อง
บางทีอาจจะไม่ใช่น้ำท่วมสูงค่ะ
อ่าก็ลื่นได้หกล้มได้ใช่ไหมครับอยู่ในไม่อยู่ในบ้านต่างๆก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ อื
อันที่สองก็คือพอน้ำเยอะๆน้ำมันเยอะในแม่น้ำลำธารคนใครได้ชอบไปเล่นน้ำอ่ะ
ม เด็กค่ะ
เด็กถูกต้อง
เด็กๆลงไปเล่นน้ำก็มีข่าวทุกปี
ใช่ไหม จมน้ำทุกปีช่วงฤดูฝนนี่แหละนั่นก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมว่ายน้ำก็ไม่เป็นต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยคือยิ่งถ้าก็ต้องบอกพ่อแม่เด็กๆว่าถ้ากลัวว่าลูกจะจมน้ำเสียชีวิตก็ต้องอย่ากลัวน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องทำไงครับ
ต้องว่ายน้ำเป็นค่ะ
<laughs> ถูกต้อง ต้องว่ายน้ำเป็นไม่ใช่ว่าเอาแค่หนีห่างจากน้ำก็พออย่างเงี้ยคนถ้ายิ่งเป็นคนเหนือนี่ส่วนใหญ่จะว่ายน้ำก็ไม่ค่อยเป็นแล้วครับเพราะว่าเขา
ค่ะ
อยู่บนดอยเนาะแต่จริงๆถ้าเป็น
แต่
เด็กสมัยใหม่คนสมัยใหม่ตามโรงเรียนต่างๆจะพยายามสอนให้ว่ายน้ำ
โรงเรียนก็จะมีสอนเตรียมค่ะ
ถ้าว่ายน้ำเป็นก็ไม่ก็ความห่วงตรงนี้ก็จะลดลงนะครับนะแล้วก็เวลาน้ำมันมา
ค่ะ
ท่วมนิดนึงอะไรต่างๆเนี่ยอีกอย่างหนึ่งมือเปียกเข้าไปในบ้าน
ไฟช็อตได้ไหมคะ
ไฟดูดอีก
โอ้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะอาจารย์หมอคะ
ถูกต้อง
เราอาจจะมองข้ามว่าเล็กๆน้อยๆ
มือยังเปียกอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าน้ำเข้าไปเปียกอะไรอะเปียกปลั๊กไฟใช่ไหม
เปียกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เกิดไฟดูดไฟช็อต
เราไปจับ ดูดไฟช็อตหรือน้ำท่วมมันก็จะยังไงมันก็ไฟฟ้ามันก็จะวิ่งมาตามน้ำที่ท่วมอยู่ก็ไฟดูดเสียชีวิตมีใช่ไหมฮะนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วย
ค่ะ ไม่ใช่ระมัดระวังแค่หน้าฝนแล้วค่ะเพราะว่า <laughs> โรคที่อาจารย์หมอพูดมาโรคอุบัติภัยนะคะ
อุบัติภัยแต่ว่านี่มัน
อุบัติภัยอุบัติเหตุเนี่ยเป็น
เกิดกับฝนหน้าฝนเยอะหน่อย
เกิด ใช่ค่ะอาจารย์หมอคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลยมีโอกาสเกิดขึ้นไม่ว่าจะฤดูไหนถ้าเราประมาท
ใช่ ถูกต้อง อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะบ้านนอกนิดหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของกีหนูบ้านนอกเลยเนาะอันนี้ก็บ้านนอกอีกก็คือในเมืองอาจจะเจอน้อยหน่อยก็คือฝนตก
ค่ะ ค่ะ
ไปทำนา ก็เดินกลางฝนเดินกลางฝนแล้วมีเป็นหวัดไม่สบายเนาะ
อืม ค่ะ
อีกอย่างที่เดินกลางฝนจะเกิดอะไรล่ะครับ
ฝนตกอยู่ด้วยใช่ไหมคะฟ้าผ่า
ถูก <laughs> ฟ้าผ่าอีกอย่างเงี้ย
ใช่ อาจารย์หมอคะ เป็นเรื่องที่เราประมาทไม่ได้เลยค่ะ
ถูกต้องถ้าผ่าเสร็จปุ๊บเห็นฟ้าคะนองหลบใต้ต้นไม้
กิ่งไม้หักอีก
อันตรายกว่าอยู่กลางแจ้งอีกครับเพราะว่าอะไรนอกจากกิ่งต้นไม้หักมันทำกันอีกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าการที่เราไปหลบใต้ต้นไม้ในขณะที่ฝนตกนั้นฟ้าอาจจะผ่ามาที่ต้นไม้เพราะต้นไม้มันสูงไง
อืม ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นคนอยู่ใต้ต้นไม้ก็มักจะเป็นไงครับอยู่ใต้ต้นไม้อยู่เฉยๆหรือเปล่าหรือว่ามักจะจับต้นไม้ล่ะครับมักจะจับก็เต้นช็อตตายได้เหมือนกัน
ช็อตกันอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็แนะนำว่าอย่าไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้
ค่ะ
ให้หลบอยู่ในรถ
อื
พอได้หรือหลบอยู่ในใต้อาคารก็ยังจะปลอดภัยกว่า
ม รวมถึงการใช้เครื่องมือสื่อสารด้วยค่ะอาจารย์หมอคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ฝนตกโอ้ฟ้าร้องฝนตกอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันก็นำไฟฟ้าวิ่งเข้ามาได้ใช่ไหมครับทีนี้ก็ต้อง
ค่ะ เราก็เห็นในข่าวกันเยอะเลยนะคะเป็นภัยใกล้ตัวค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับนอกจากโรคติดเชื้อโรคอะไรต่างๆที่เราพูดมาแล้วเนาะ
ค่ะอาจารย์หมอคะในฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่หลายคนชอบค่ะมันสดชื่น
ใช่ใช่ใช่
ได้ออกไปเล่นน้ำฝน <chuckles> แต่ว่าโรคภัยที่ตามมาเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพทั้งนั้น
ใช่ใช่ ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามนะคะ
ครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยให้ทางให้คืออย่าไปคือทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังนะเถอะมีสติหน่อยไม่ใช่ว่าห้ามเล่นเลยเนาะ
ก็ ระมัดระวังหน่อยใช่ ค่ะ ค่ะ
ได้นะครับฉะนั้นนะ
ช่วงวัยไหนคะอาจารย์หมอคะที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษคะ
จริงๆวัยผมว่าวัยที่น่ากลัวเกิดเหตุมากที่สุดก็มีสองวัยแหละครับคือแต่มากที่สุดคือเด็ก
เด็กนะคะ
เด็กเนี่ยเพราะเขาไม่รู้เรื่องเนาะนะครับเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วก็เป็นหวัดได้ง่ายบางทีก็เกิดเป็นหวัดเป็นปอดบวมอะไรจาก
ค่ะ
พ่อแม่นั่นแหละ นะครับซึ่งผมไม่กี่วันมาก่อนผมก็เจอผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าเด็กร้อน
ค่ะ
แม้แต่ผู้ใหญ่ร้อนคนแก่
ค่ะ
ร้อน คนหนุ่มคนสาวไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่พอร้อนขึ้นมาอยู่ในบ้านก็มักจะทำอะไรล่ะครับเปิดพัดลม
ค่ะ เปิดแอร์เปิดพัดลมค่ะ
แล้วเปิดยังไงอะครับ
จ่อหน้าเลย
จ่อตัวจ่อตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนหนึ่งมาปรึกษาผมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเด็กนะไม่ใช่ว่าคนแก่แต่ว่ามันเป็นวัยกลางคนละเนี่ยเริ่มป่วยอย่างเงี้ยเพราะว่ามันร้อนเริ่มเขาเป็นผู้หญิงเขายังไงมีวัยทองแล้วเริ่มร้อนใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เขาก็เปิดแอร์เปิดแอร์เสร็จปุ๊บก็ยังร้อนอีกก็
เปิดพัดลม
แช่แอร์เลยเปิดแอร์ให้ลมแอร์มันพัดใส่ตัวไงแอร์แต่งตัวมันก็เย็นหน่อยอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็เลยป่วยนะพอหลับไปปุ๊บมันก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยแนะนำว่ามันมีเทคนิคซึ่งมีประโยชน์มากก็คือเปิดแอร์เนี่ยแอร์ไม่ได้ห้ามเปิดแอร์นะแต่ว่าห้ามจ่อพัดลมหรือโดนลมจากแอร์นึกออกไหมครับ
ค่ะ เหมือนแอร์ไม่ต้องโดนตัวเราโดนผนังได้
หัน หาโดนผนังได้แต่บางทีพอโดนผนังได้เขาก็บอกว่าไงมันร้อนแต่มันมีเทคนิค
อา ค่ะ ค่ะอาจารย์หมอคะ
หรือบางทีก็เปิดแอร์ซะเย็นมากเลยอย่างเงี้ยมันก็ป่วยเทคนิคซึ่งพิสูจน์แล้วว่าได้ผลก็คือ ใช้พัดลมมาช่วยอีกตัวหนึ่ง
ค่ะพัดลมมาเปิดอีกตัวหนึ่ง
เปิดอีกตัวหนึ่งคือลมออกมาจากหันแอร์เนี่ยให้หันเงยขึ้นนึกออกไหมครับ
ค่ะนึกออกค่ะ
หันเงยขึ้นไม่ต้องหันลงเนาะหันเงยขึ้นให้มันสูงๆไม่ได้โดนตัวเรานะ
ค่ะ
จากนั้นเอาพัดลมอีกตัวหนึ่งมา พัดในแนวที่ด้านข้างอ่ะตั้งฉากอ่ะ
ค่ะ
หันไปที่ลมแอร์นั้นก็จะพัดเอาลมแอร์เนี่ยให้กระจายไปทั้งห้องนึกออกไหมครับ
ไม่โดนเราโดยตรง
เพราะว่าลมจากแอร์ส่วนใหญ่มันแรงไหม
ลมจากแอร์ไม่แรงค่ะไม่แรง
ถูกต้องมันไม่แรงไงเพราะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยเย็น <laughs> นึกออกไหมครับ
แต่ลมจากพัดลมเนี่ยช่วยให้อ๋อ
มันจะช่วยทำให้ลมเนี่ยกระจายไปทั้งห้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากการทดลองวิจัยมันสามารถจะลดอุณหภูมิได้ถึง2องศาเลยนะ
ค่ะ ต้องไปลองทำค่ะอาจารย์หมอคะ
ลดได้2องศาที่บ้านผมเปิดแอร์27องศานะ
27องศา
ไม่ได้25นะเขาบอกว่า25องศาใช่ไหมแต่ถ้าเปิด27องศาแต่ไม่เปิดพัดลมนี่ร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ เปิดพัดลมช่วยด้วย
ผมเปิดพัดลมด้วยเย็นสบายครับ
ค่ะ
เปิดพัดลมแต่ไม่ได้เปิดใส่ตัวนะเปิดให้มันหมุนวนเห็นไหมครับเปิดให้เรารู้สึกว่ามีลมพัดอยู่ในห้องนอนเรา
อ
พัดืถูกผิวตัวเราแต่มันไม่ได้มันคือมันเราหมุนเวียนนึกภาพออกไหม
ม นึกภาพออกค่ะอาจารย์หมอ
แต่ว่าไม่ใช่ลมที่พัดจากแอร์หรือพัดจากพัดลมตรงๆเรารู้สึกเหมือนกับลมในธรรมชาตินึกออกไหมครับ
ค่ะ อื
สบายสบาย
ม ค่ะ
อุณหภูมิเย็นดีกำลังสบายไม่ร้อนเหงื่อไม่ออกมากอะไรเหงื่อไม่เหงื่อออกนะและ
อืม
ไม่เปลืองไฟด้วยประหยัดไฟค่าไฟฟ้าไม่เจ็บป่วยด้วยนะครับแล้วก็สบายด้วยได้3อันเลยคือ
ไม่ อืม ค่ะ สำหรับคนที่ร้อนๆแล้วพัดลมจ่อเปิดแอร์จ่อเนี่ย เป็นโรคอะไรได้บ้างคะอาจารย์หมอคะ
ก็ที่น่ากลัวที่สุดเริ่มจากเป็นหวัดก่อน
ค่ะ
ต่อไปถ้าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่คนแก่นะคนสูงอายุเนี่ยเด็กหรือผู้สูงอายุปอดบวมนะครับมีเด็กคนหนึ่งอ่ะพี่สาวเขาอ่ะพี่สาวเขาอายุ10
ค่ะ
กว่าขวบพาน้องสาวเขาซึ่งอายุแค่ขวบนิดๆ
เด็กเด็กเด็กเล็กค่ะ
เด็กเล็กเขารักน้องสาวเขามากก็ไปนอนด้วยกัน
ค่ะ
แต่มันร้อนเขาก็เปิดพัดลมนะไม่ใช่แอร์นะเปิดพัดลมโกรกทั้งสองคนเนี่ยไหมครับทั้งพี่สาวน้องสาวนอนด้วยกันไงนอนกอดกันไงนอนข้างๆกันตื่นเช้ามาพี่สาวเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรน้องสาวเป็นปอดบวมครับ
ค่ะ อืมนั่นแหละค่ะ
นอนโรงพยาบาลเลยนอนโรงพยาบาลไปหลายวันแล้วมันเติมน้ำเกลือฉีดยาวุ่นวายไปหมดเลยครับเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กเล็กๆมันเขาไม่ทนครับเขาไม่ทนแข็งแรงเหมือนผู้ใหญ่คนสูงอายุขึ้นมาก็เหมือนเด็กไม่ร่างกายอ่อนแอกว่าผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าตอนนี้ทำไมต้องฉีดวัคซีนผู้สูงอายุก่อนนะ
อ
เพราะว่าภูมิคุ้มกันของผู้สูงอายุนั้นไม่แข็งแรงไม่เหมือนคนหนุ่มคนสาวเราต้องไปเน้นตรงนั้นถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาทีจะป่วยหนักนั่นเองนะครับ
ืม ค่ะ ค่ะอื
นี่คือเหตุนี้นะครับ
ม ค่ะก็คอยระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามค่ะการดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะให้ห่างไกลจากโรคที่จะเกิดฤดูนั้นมากๆเป็นโรคยอดฮิตอย่างที่เราเรียกกันนะคะถ้าป้องกันให้ดีร่างกายแข็งแรงได้เหมือนกันค่ะ
ก็เนี่ยหลักปฏิบัติเดี๋ยวนี้มันก็เป็นถือว่าเป็นมาตรฐานละกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องแถมอะไรครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ ค่ะ
พกใช้แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ มีเพิ่มเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์หมอคะ
เพิ่มเข้ามาอีก 2 อย่างก็ช่วยได้นะครับ
ค่ะ
และไหนๆก็ไหนๆละนะครับก็แถมนิดนึงก็คือ ถามว่าโควิด ติดเชื้อไวรัสโควิดหรือไวรัสทั่วๆไปปัจจุบันมียาหรือยังครับไม่มี
ไม่มีค่ะอาจารย์หมอ
แต่งานวิจัยค่อนข้างชัดเจนนะครับพบว่าที่เชื่อถือได้ยังใช้ได้อยู่นะครับก็คือสมุนไพร
สมุนไพรนะคะ
เดี๋ยวมาย้ำกลับมาย้ำนิดนึง
ค่ะมันใกล้ตัวหาได้ง่ายใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะสมุนไพรไหนที่ควรติดบ้านไว้หรือให้คนในบ้านเนี่ยได้รับประทานคะ
ถูกต้อง แก้ไข้ใช่ไหมแก้ไข้แก้หวัดเจ็บคอธรรมดาเลยเซเว่นก็มีขายแต่นี่มีขายดีมากช่วงโควิดนี่ขายดีมากเลยเขาบอกป้องกันโควิดรักษาโควิดถ้าป้องกันรักษาหมายถึงรักษาถ้าเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับได้เลยเนี่ยเพิ่มภูมิคุ้มกันอย่างงานวิจัยเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราด้วยก็คือฟ้าทลายโจรครับ
แก้ไข้ค่ะ ค่ะ อืมฟ้าทะลายโจรนะคะ
ฟ้าทลายโจรนอกนั้นก็จะมีอย่างอื่นนะที่จะให้ความอบอุ่นร่างกายเราเช่นน้ำขิงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำขิงก็ให้ความอบอุ่นร่างกายเนาะ
หาได้ง่ายๆด้วยนะคะอาจารย์หมอคะ
หาได้ง่ายๆหรือว่าจะเป็นตัวที่เพิ่มความอบอุ่นอีกอย่างก็คืออะไรอ่ะคือกระชายอย่างเงี้ยกระชายมันมีฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ขิงมีฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ส่วนตัวฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์เย็นนะครับถ้าเรากินฟ้าทลายโจรนานๆมันก็จะเย็นเกินไปเย็นนั่นหมายถึงว่าทำให้ท้องเสียได้นะ
อืม อ๋อค่ะ
ทางแผนไทยตำรับแผนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราเขาบางคนเขาก็เอาอันนี้นอกเหนือไปจากแผนตะวันตกนิดนึงเอาฟ้าทลายโจรกินกับบางคนก็ผสมกระชายมั่งบางคนก็กินกับ
ค่ะ
ไอ้น้ำขิงเพื่อต้านฤทธิ์ร้อนเย็นเข้ามานั้นนะครับแล้วก็เอาตัวยาฤทธิ์ในการรักษาโรคเข้ามาใช้นะครับกินน้ำเยอะๆสำคัญมาก
ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
น้ำนี่สำคัญครับขอย้ำนิดหนึ่งก็คือคนไทยนี่ติดนิสัยกินน้ำน้อย
ค่ะ
ผมเคยรักษาคนไข้เนี่ยมีคนหนึ่งซึ่งเรามาทดลองกันเพราะเป็นคนสนิทกันเนี่ยขอย้ำอีกทีเขาอาจจะเคยเล่าให้ฟังนะเป็นเจ็บคอเนี่ยให้ไปปฏิชีวนะเนี่ยต่ำสุดแอนไบอะม็อกซิซิลินก็ไม่ดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึง 3-4 ขั้นนะครับถึงประมาณ 3-4 ขั้นจนยาที่แรงมากที่สุดอันนึงนะครับก็ยังไม่หายนะฮะ
ค่ะ
พอมาซักประวัติผมก็เลยงงว่าทำไมไม่หายสักทีผ่านไปแล้วมั้งอาทิตย์หนึ่งเงี้ยปรากฏคนไข้กินน้ำน้อยมากก็แค่
อืม
บอกเขาว่าให้กินน้ำเยอะๆ2 วันแล้วครับหายเลย
วิธีการที่ง่ายเลยคือดื่มน้ำเยอะๆนะ
ถูกต้อง เพราะว่าอะไรครับผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะเปรียบเทียบง่ายๆเลยเคยเล่ากับน้องฟ้าเรื่องนี้ปะไม่เคยเนาะเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับว่าเราอะเอาง่ายๆทหารเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะอธิบายคนไข้อย่างเงี้ยทหารออกไปรบเจ้านายบอกว่าเอาไปเลยปืนอาวุธระเบิดเอาไปเต็มที่กระสุน
ค่ะ ค่ะ
มีอย่างเดียวไม่ให้น้ำกินถามว่าทหารนั้นกองทหารกองที่จะรอดไหมเนี่ย
ใช่น้ำสำคัญค่ะอาจารย์หมอคะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยจะสู้กับเชื้อโรคก็คือเม็ดเลือดขาว
สำคัญมาก ค่ะ
เม็ดเลือดขาวเราบอกให้แอนตี้ไบโอติกฆ่าเชื้อก็เหมือนให้ระเบิดเข้าไปช่วยเขาให้อาวุธไปสู้เขาช่วยเขาสู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เม็ดเลือดขาวก็คือเหมือนทหารของเราอะนะครับ
ค่ะ
แต่ให้เขาอดน้ำยิ่งบอกไปสู้รบกับเชื้อโรคเนี่ย เป็นไข้เป็นอะไรต่างๆยิ่งต้องการน้ำมากขึ้นทหารต้องให้น้ำเต็มที่ใช่ไหมคนนี้จะสู้ได้
ค่ะ
นะครับแบบเดียวกันนะครับ
อาจารย์หมอคะช่วงสุดท้ายของรายการมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังในเรื่องของการดูแลตัวเองบ้างคะ
ครับผมช่วงนี้ก็อย่างที่ว่าครับฝากแค่นี้กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากอนามัยและพกใช้แอลกอฮอล์ถ้าสามารถไปฉีดวัคซีนได้ก็ฉีดนะครับ
<laughs> ต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุชาติ มาธนสารวุฒิอาจารย์พิเศษภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอขอบคุณหน่วยโสตทัศนศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะดิฉันฟ้าธัญลักษณ์สดสวยนักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ต้องลาทุกท่านไปก่อนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา